เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงครับ ถ้าหากว่าเรากำลังนอนอยู่แล้วรู้สึกเหมือนกับมีคนมากระซิบที่หูแล้วว่า เฮ้ย นายรู้หรือเปล่าว่า ที่กำแพงห้องนอนของนายนะ่ะมีร่างของทหารเสียชีวิตฝังอยู่กว่าเจ็ดร่างนะ หรือว่าพอเราจะเดินไปเข้าห้องน้ำในตอนดึกๆนะครับ อยู่ๆแล้วก็เห็นไม้กวาดของบ้านเนี่ยมันลุกขึ้นมากวาดบ้านเองเลย คือถ้าเป็นแอดนี่แอดดีใจมากหาของมาถวายเจ้าที่เหล่านั้นมาทำความสะอาดบ้านให้เราไม่ใช่ละ เรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องจริงหลอนๆของตระกูลพ่อแม่ลูกสาวดกตระกูลหนึ่งนะฮะที่ต้องทนอยู่กับความหลอนๆที่ได้หลอกพวกเขามากว่าหลายสิบปีครับ จนทำให้ต้องเอามาทำกันเป็นหนังเลยนะครับ ชื่อเรื่องว่า The Conjuring ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ออกมาหลายภาคมากนะครับ แต่ทว่ามันไม่มีภาคใดเลยครับที่ออกมาแล้วทำได้สยิวเหมือนกับเรื่องจริง ที่ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันสยิมขนาดไหนนะครับ เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary กันเลยครับ หลายๆคนบอกจะเชื่อแอดได้ไหมเนี่ยว่ามันสยิวไอรายการนี้เล่าเรื่องผีที่ไรนี่กลายเป็นของเกรียนแตกหมด ก็เอาเป็นว่า เปลี่ยนชื่อเป็นจังไรไดอารี่ก็แล้วกัน คือในช่วงยุคประมาณปี เจ็ดสิบ นะครับ มันก็ได้มีครอบครัวตระกูลแพรอนฮะเขาก็กำลังลำบากอยู่กับการลาดตระเวนหาซื้อบ้านเลย เนื่องจากว่าพวกเขานะครับเป็นครอบครัวที่มีลูกดกมากฮะ คือมีลูกสาวมากถึง ห้า คนเลย แล้วไอ้การจะไปหาบ้านใหญ่ๆในตัวเมืองนี้เนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากไง พวกเขาก็เดินออกไปหาทางด้านชานเมืองอะไรบ้างไปหาบ้านไร่ราคาถูกแบบนี้แหละครับ แล้วก็เจอจริงๆฮะ เป็นบ้านไร่ขนาดใหญ่เลยที่มีชื่อว่า Old Arnold Estate ซึ่งก็จะเป็นบ้านที่มีห้องนอนที่พักสำหรับลูกๆหลายๆคน และที่สำคัญก็ยังมีสนามหญ้าให้พวกลูกๆได้วิ่งเล่นด้วย ลูกๆทั้งหมดนะครับก็แบบดีใจเลยครับ พอซื้อบ้านมาเสร็จก็ขอบคุณพ่อแม่เป็นการใหญ่จัดแจงแบ่งห้องตัวเองให้กับเจเจแล้วก็วิ่งไปเล่นกันซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองพ่อแม่นะครับรู้สึกว่าแม่ข้าคิดถูกและที่ซื้อบ้านหลังนี้มา แต่ถ้าแอดพูดอย่างนี้แล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นต่อมาเนี่ยมันก็น่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอก นั่นแหละครับตามนั้นเลย เพราะตั้งแต่วินาทีแรกที่กุญแจบ้านหลังนี้ได้ตกมาในมือของครอบครัวตระกูลแพรอนนะครับ คนที่ยื่นกุญแจบ้านมาให้เขาเนี่ยก็พูดขึ้นมาประโยคนึงว่า เออ ผมขอเตือนพวกคุณเอาไว้เอาบุญก่อนละกันนะ ไม่ว่าจะอย่างใดก็ตามเนี่ยอย่าได้ปิดไฟบ้านหลังนี้ตอนกลางคืนเด็ดขาด ซึ่งทั้งสองผัวเมียที่ซื้อบ้านมาก็เข้าใจว่ามันคงจะเป็นความหวังดีจากเพื่อนบ้านอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าในยุค เจ็ดสิบ นะครับมันก็เป็นยุคเฟื่องฟูของฆาตกรต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกานะครับ ที่เขาก็คิดว่าถ้าหากปิดไฟมืดๆแล้วก็มันก็อาจจะมีคนโรคจิตอะไรเข้ามาในบ้านได้แบบนี้ใช่ไหมคุณสามีและภรรยาตระกูลแพรอนนะครับก็ทำการจอยเสียจอยเสียขอบคุณเพื่อนบ้านที่มามอบกุญแจบ้านให้เขาไปครับ รับกุญแจมาส่งเขาออกนอกบ้านเสร็จแล้วก็เดินกลับไปบ้านแล้วก็ปิดไฟครับ เพราะจริงอยู่แล้วครับว่าครอบครัวนี้เนี่ยก็อาจจะกลัวโจรอะไรบ้าง แต่แบบบ้านเขามันก็อยู่ชานเมืองใช่ไหมมันจะมีโจรอะไรเข้ามาได้ บวกกับว่าถ้าเขาเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งคืนทั้งวันแบบนี้นะครับเผลอๆเนี่ยตังค์เขาอาจจะหมดกระเป๋าก่อนที่โจรจะมาปล้นก็ได้ครับ ดังนั้นนะครับครอบครัวนี้ก็เลยทำการปิดไฟซึ่งเป็นการขัดต่อคำที่เพื่อนบ้านบอกเลยฮะและมันก็เป็นการกระทำที่ผิดมาก เพราะหลังจากนั้นนะครับครอบครัวนี้เนี่ยก็ได้เริ่มประสบกับสิ่งอะไรแปลกๆในบ้านครับอย่างเช่นอยู่ๆนะครับของที่วางในบ้านนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกย้ายที่ไปแบบไม่เป็นที่เป็นวาเลย ซึ่งตอนแรกนะครับลูกๆในบ้านเนี่ยเขาก็งงสิแบบว่าพี่สาวมาย้ายของอะไรของเขาไปเลยก็เลยไปว่าอาเจ้ครับว่าแบบอาเจ้เอามายุ่งกับของหนูทำไมของหนูวางตัวนี้อาเจ้ไปวางตรงอื่นอาเจ้ก็แบบเจ้ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะของของเธอแค่มองเจ้ยังจะไม่อยากมองเลยน้องหนูก็แบบหน้าชาไปเอาเจ้ไม่ได้จับแล้วใครมาจับแต่เธอก็ยังไม่สนใจอะไรนะครับหรือว่ามันจะมีครั้งหนึ่งฮะที่ลูกสาวในบ้านเนี่ยเขากำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่แล้วน้องเล็กเนี่ยเขาก็ลงเอาตัวเนี่ยไปซ่อนในกล่องไม้อันหนึ่งครับแล้วก็ปิดฝาฮะที่อยู่ๆเนี่ยฝาของกล่องมันก็ดันล็อกลึกขึ้นมาเองทำให้พอน้องจะออกไปนะครับก็ทำการออกไม่ได้ติดอยู่ในกล่องนั้นครับแล้วก็ติดอยู่เป็นเวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงเลยจนกระทั่งโชคดีครับที่ว่ามีพี่สาวเนี่ยมาเจอขึ้นก่อน ซึ่งตอนแรกนะครับน้องสาวก็คิดเช่นเดิมเพราะว่าพี่สาวเนี่ยมาแกล้งล็อกเขาแน่เลยแต่พี่สาวก็แบบจะล็อกได้ไงไอตอนที่เองลงไปซ่อนเองเห็นว่ามีใครอยู่รอบๆตัวเองไหมล่ะน้องสาวก็แบบเออว่ะตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่นี่ว่ะ แล้วนอกจากนั้นในตอนนอนนะครับเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนนะครับมาจุมพิตหน้าผากเธอแบบเบาๆฮะเหมือนกับเป็นการที่แม่หอมลูกอะไรแบบเนี้ยที่ตอนแรกนะครับพวกเธอก็คิดว่าเป็นแม่ของพวกเธอนั่นแหละแต่พอลืมตาขึ้นมาก็แบบอ้าวไม่มีแม่นี่หรือว่าข้ามมโนไปนะซึ่งลูกๆบางคนนะครับยังได้บอกอีกว่าเขาเนี่ยจดจำได้ว่าสิ่งที่มาจูบพวกเขานะครับมันจะมีกลิ่นด้วยครับเป็นกลิ่นเหมือนกับสบู่หอมอะไรบางอย่างซึ่งถามว่าพอพวกเขาเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้แล้วเขาจะทำยังไงล่ะครับก็เป็นเพื่อนกับผีมันไปเลยละกัน คือพวกเขานะครับไม่ได้กลัวผีอะไรเลยครับก็อยู่ในบ้านกันต่อไปแต่ถ้าว่าเรื่องที่มันเหมือนจะเป็นดูดีมีผีแคสเปอร์เป็นเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับมันกลับไม่ได้สวยงามดังฝันสิครับเพราะว่าในเวลาต่อมานะครับเหล่าน้องสาวต่างๆเนี่ยก็มักจะวิ่งไปหาห้องอาเจแบบหน้าตื่นเลยแล้วก็บอกว่าเจเจเจหนูว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะเจก็แบบอะไรเหรอคือหมู่นี่เนี่ยหนูมักจะได้ยินเสียงคนมากระซิบที่หูหนูตอนนอนตลอดเลยนะเขาบอกว่าอย่าลืมไปซื้อสติกเกอร์ละ FNDiary ด้วยเจ๊ก็บอกเอ้ยอีนี่มันเพ้อเจ้อดูช่อง FNDiary จนหลอนไปเลยสิเองโอ้ก็ก็หลอนจริงๆแหละแต่ว่ามีอีกเรื่องนึงนะคือมันมากระซิบหนูว่าในกำแพงห้องที่หนูนอนอยู่เนี่ยมีศพทหารที่ตายไปถึงเจ็ดศพถูกฝังอยู่ในกำแพงซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่น้องสาวคนนี้ที่ได้ยินคนเดียวนะครับแต่ว่าน้องหญิงหลายๆคนที่อยู่ในบ้านนี้เนี่ยเขาก็ได้ยินเรื่องนี้ด้วยครับแล้วเรื่องสยุมสยิวในบ้านนะครับมันก็ได้เกิดหนักขึ้นหนักขึ้นครับจนกระทั่งคุณแม่เนี่ยก็ได้เจอด้วยครับและคุณแม่เองเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเป็นคนที่เจอเรื่องผีหลอกได้หนักที่สุดครับเพราะว่ากันว่าตั้งแต่ย้ายในบ้านนี้เข้ามานะครับคุณแม่ก็มักจะเห็นหรือว่าได้ยินอะไรแปลกๆเหมือนกับหนังผีทั่วไปนั่นแหละประตูเปิดปิดบุ้งหน้าต่างเอ็ดแอดปุ้งปังอะไรประมาณนี้จนกระทั่งถึงการได้ยินเสียงของกาน้ำในห้องครัวครับที่อยู่มันก็ดังปี๊ดขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับคุณแม่ก็ยังเห็นไม้กวาดที่มาอยู่ในห้องทำความสะอาดนะอยู่ๆมันก็ไปเดินปัดกวาดทั่วบ้านเลยที่มันก็ไม่ได้ปัดกวาดสะอาดนะครับ เพราะพอหลังจากปัดกวาดเสร็จในกองขยะมันก็เพิ่มขึ้นมาหมักหมมเต็มบ้านเลยซึ่งตอนแรกแม่ก็แบบแม่ตาฝาดหรือเปล่าลูกมาเล่นพิเรนอะไรเอาไม้กวาดมากวาดกวาดอย่างนี้แล้วก็ฝุ่นเลอะเต็มบ้านแม่ก็เลยยั่วสิเดินขึ้นไปบอกลูกว่าลูกลูกจะเอาไม้กวาดมาเล่นแบบนี้ไม่ได้นะจะกวาดบ้านทั้งทีเนี่ยก็กวาดให้มันสะอาดนะไม่ใช่เอากองขยะมากองกองอะไรแบบนี้ซึ่งอีลูกก็งงสิครับว่าแม่พูดอะไรเพราะแบบแค่ปัดฝุ่นเองลูกยังไม่อยากจะทำเลยครับลูกก็แบบลูกไม่ได้ทำแม่ก็แบบอึ้งเลยอ้าวไม่ใช่ลูกเหรองั้นใครล่ะหรือว่าจะเป็นผีครับแม่ เนี่ยพวกหนูๆนะครับก็ไปเจอมาผีมักจะกระซิบใส่หูหนูบ่อยๆว่าทหารเนี่ยตายเจ็ดคนฝังอยู่หลังกำแพงนอกจากนั้นนะคะของของหนูหลายๆชิ้นอยู่ๆมันก็หายไปแบบดื้อๆค่ะหนูก็คิดว่าแม่เอาไปเดี๋ยวแม่ไม่เอาไปลูกแม่ก็บอกแม่ไม่ได้เอาไปลูก คุณแม่นะครับก็เลยรู้สึกว่าบ้านนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวละและที่พีคที่สุดก็คือวันหนึ่งขณะที่แม่กำลังสลึมสลือจะตื่นมาในเช้าตรู่นะครับคุณแม่ก็เห็นหญิงแก่คนหนึ่งครับมายืนอยู่ตรงปลายเตียงเธอเลยพร้อมกับห้อยหัวต่องแต่งครับ นอกจากนั้นเนี่ยหญิงแก่คนนั้นยังพูดว่าออกไปออกไปถ้าแกไม่ไปฉันจะไล่แกด้วยความตายที่พอเห็นแบบนี้นะครับอีแม่ก็ดุ้งเลยบอกผัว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 ฉันเห็นผีผัวก็สะดุ้งตามขึ้นมาเลยครับแล้วคุณเมียนะครับก็ได้เล่าให้สามีฟังว่าฉันว่าบ้านหลังนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะค่ะตอนที่พวกเราซื้อมาเราลืมเช็คอะไรไปบางอย่างหรือเปล่าผัวก็ถามว่าอะไรเหรอจ๊ะก็ประวัติของบ้านยังไงล่ะคะพวกเราเนี่ยไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าบ้านนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมันเคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก่อนที่พอคิดได้แบบนี้ปุ๊บนะครับทั้งคุณแม่และคุณสามีเนี่ยก็สวมวิญญาณนักสืบเข้าเลยครับไปค้นหาเอกสารจากพวกหอสมุดต่างๆในบ้านนี้เลยที่พอไปค้นปุ๊บนะครับก็ทำให้พวกเขาพบกับเรื่องราวที่ขนลุกมากมายครับเพราะนอกจากที่บ้านหลังนี้มันจะมีประวัติที่ยาวนานแล้วนะมันก็ยังมีสีสันมาตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานเลยนะครับเริ่มจากว่ามันเป็นบ้านของชาวนาตระกูลเก่าแก่คนหนึ่งที่แบบไม่ได้ย้ายออกมามากกว่าแปดรุ่นแล้วครับแล้วแต่ละรุ่นรุ่นก็ทิ้งเรื่องโศกนาฏกรรมเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้พูดถึงกันอย่างแซ่ดเลยอย่างเช่นมันเคยมีการฆาตกรรมโอบจมะอะไรกันในบ้านดูด เอช พี ตัวเองหรือว่าเค้นคอวางยานานานะครับซึ่งว่ากันว่าถ้าคนในบ้านเขาไม่ได้ตายไม่ดีเพราะคนอื่นมากระทำแบบนี้นะครับมันก็จะไปตายเพราะเป็นเหตุทางธรรมชาติเองอย่างเช่นถูกหิมะซัดตกน้ำหนาวตายที่อยู่นอกบ้านคือเรียกได้ว่าเป็นประวัติบ้านที่ไม่ค่อยจะสวยงามเลยนั่นแหละแต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในภายหลังเนี่ยมันก็ได้มีคนออกมาโต้เถียงกันนานาว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันแต่งขึ้นมาก็ได้เพราะว่ามันก็มีหลักฐานที่แบบยืนยันไม่แน่นอนครับแต่เอาเถอะเราขอเชื่อเรื่องในฉบับที่น่ากลัวดีกว่าเพราะเดี๋ยวเรื่องนี้มันจะหมดอรรถรสแล้วก็ไม่เซ็กซี่ไปเนาะ ซึ่งหลังจากที่คุณแม่และก็คุณพ่อได้ทราบเรื่องราวว่าบ้านแห่งนี้เนี่ยเคยมีโศกนาฏกรรมมาก่อนแล้วสิ่งที่มันแบบไว้เกิดขึ้นในบ้านนี้เนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดผีอาฆาตขึ้นในบ้านเพียบก็ได้นะครับพวกเขาก็เลยตัดสินใจ อยู่บ้านหลังนี้ต่อไปฮะคือแบบ <laughs> นี่พวกเขาเชื่อจริงหรือเปล่าเนี่ยว่ามันมีผีอยู่บ้านแต่ก็เอาเป็นว่าหลังจากที่เขาได้ทู่ซีอยู่ต่อไปนะครับไอ้ผีที่อยู่ในบ้านนี้เนี่ยมันก็เกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาสิครับแบบหลอกคนหลอนๆเบาๆมันไม่กลัวใช่ไหมก็ทำการหลอกให้มันหนักขึ้นไปอีกครับอย่างเช่นผีใช้กำลังเหวี่ยงปาข้าวของในบ้านให้แหกแตกกระจายในตอนกลางคืนเลยหรือไม่ก็ไม่ใช่แค่เปิดปิดหน้าต่างประตูแล้วนะครับแต่ก็พังหน้าต่างประตูให้กระจกมันแตกเลยโดยว่ากันว่าหนึ่งในผีที่หัวร้อนที่สุดของบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นผีของแม่นางบัชเชบาเชอร์แมนหรืออาจจะขอเรียกว่าผีบัตก็แล้วกันนะครับโดยผีตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นผีสาวโหดสลัดกัดไม่ปล่อยที่เหมือนกับจะเล่นงานโจมตีไปที่คุณแม่ของบ้านอย่างเดียวเลยอย่างเช่นเรื่องของวันหนึ่งนะครับที่คุณแม่กำลังนั่งเล่นอยู่ที่ห้องโถงบ้านนะครับอยู่ๆนะครับเธอก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรมาจิ้มที่ขาเธอครับทำให้เธอสะดุ้งเลยที่พอยกขึ้นมาปุ๊บนะครับขาเนี่ยมันก็แบบเลือดซิบออกมาเลยเหมือนกับว่ามีใครเอาของมีคมอะไรบางอย่างนะครับมาบาดเธอครับแต่ว่าเธอนั่งอยู่บนโซฟานุ่มๆไงมันจะมีใครมาทำกับเธอแบบนี้ได้ยังไงล่ะนอกจากนั้นคุณแม่ก็ยังได้ยินเสียงกรีดกราดของคนที่แบบน่ากลัวทั้งๆที่เธอได้อยู่ในบ้านคนเดียวนะครับหรือของในบ้านก็ตกลงมาแตกปุ้งต่อหน้าเธออะไรแบบเนี้ย ซึ่งความหลอนแบบนี้นะครับมันก็ได้หลอนทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกสาวให้ได้แบบหัวโกรนกันเลยครับแต่ถ้าว่ากลับกันฮะผีตัวนี้เนี่ยมันไม่เคยแตะอะไรคุณสามีเลยหนำซ้ำมันยังมีบันทึกออกมาบอกว่าผีบัตนี่เนี่ยมักจะแสดงความอ่อนหวานออกมากับคุณผัวด้วยนะครับราวกับว่าผีนี่เนี่ยมันต้องการมาเป็นแม่คนหรือต้องการมาแย่งชิงตำแหน่งความเป็นนางพญาของคนในบ้านอะไรไปแบบเนี้ยแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าขณะที่คุณแม่โดนโหดขนาดนี้แทบจะเป็นบ้านะครอบครัวตระกูลแพรอนนะครับเขาก็ยังอยู่ในกันในบ้านนี้ต่อมาอีกกว่าสิบปีเลยแต่ถ้าว่ามาถึงตรงนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าผีบัตหรือบัตเชบาเชอร์แมนผู้นี้เนี่ยเธอจริงๆแล้วเป็นใครทำไมถึงได้โหดสลัดรัสเซียอะไรแบบนี้ไงแอดอธิบายมันสิได้ครับด้วยความยินดีคือบัชเชบาผู้นี้นะครับว่ากันว่าเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์เมื่อประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนู่นนะครับโดยเธอก็เป็นหญิงแม่บ้านคนหนึ่งเนี่ยแหละที่ก็ได้แต่งงานกับสามีที่ดีครับออกไปทำงานเลี้ยงชีพหาดูเธอตลอดจนเธอเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยวันๆก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเท่านั้นเองที่ตามบันทึกนะครับมันจะปรากฏอยู่แค่หนึ่งคนแต่ว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธออาจจะมีถึงสี่ฮะทว่าสามคนเนี่ยได้ตายไปก่อนหน้านั้นเพราะว่าการแพทย์ในสมัยนั้นมันไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าบัชเชบาอาจจะได้ทำอะไรที่ไม่ดีบางอย่างกับลูกของเธอครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าฟังหูไว้หูนะเพราะมันก็เป็นเรื่องที่นานมาแล้วคือมันมีคำบอกเล่าบางอันที่เป็นการมโนขึ้นมาในกลุ่มผู้คนสมัยนั้นนะว่าแม่บัชเชบานะครับเขามีการแอบเล่นมนต์ดำลึกลับหรือว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นแม่มดก็ได้ที่แบบทำการบูชาซาตานในบ้านนะครับ เพราะชาวบ้านเนี่ยได้ลือกันว่าในตอนที่หมอได้ชันสูตรศพลูกของเขาที่ได้เสียชีวิตไปก่อนแบบอายุอันควรนะครับหมอก็เห็นตรงกะโหลกของเด็กอ่ะมันจะมีรูอะไรอยู่มันก็เป็นรูที่มีเข็มเย็บผ้าอันใหญ่ๆนะครับจิ้มเข้าไปเท่านั้นแหละครับชาวบ้านก็เลยลากโยงกันนานาเลยว่าไอ้เข็มแบบนี้เนี่ยมันต้องเป็นการบูชายันแน่นอนเพราะว่าเข็มมันเป็นสัญลักษณ์ของแม่มดบัชเชบาผู้นี้เนี่ยเป็นแม่มดผู้ที่บูชายันลูกตัวเองเพื่อจะให้หล่อนดูสวยขึ้นอะไรต่างๆนานานะครับ ด้วยเหตุที่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นยุคหนึ่งที่การล่าแม่มดเนี่ยได้ฮิตติดแฮชแท็กกันเลย แล้วก็เช่นเดิมครับพอมันมีการล่าแม่มดอะไรตามคัมภีร์นี่ก็บอกให้ลากแม่บัตเชบาเนี่ยมาแบบเตรียมตัวเผาทำพูลโกกีกันเลยครับทว่ามันก็ยังหาหลักฐานอะไรมายืนยันไม่ได้ว่าเธอเป็นแม่มดไงบัตเชบาผู้นี้นะครับก็เลยได้รอดตัวไปครับแล้วเธอก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่อ แต่ทว่าเรื่องยังไม่จบครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยก็ยังมีความเชื่ออะไรที่ว่าเธอเป็นแม่มดอยู่แม้กระทั่งถึงว่าเธอตายไปแล้วนะครับมันก็มีเรื่องเล่าครับว่าศพของเธอเนี่ยอยู่ๆมันก็กลายเป็นก้อนหินเลยเพราะว่าเธอนั้นมีเวทมนต์อะไรบางอย่างครับดูสิตายไปแล้วก็ยังไม่เว้นนอกจากนั้นนะครับวันตายของเธอเนี่ยมันก็เป็นสี่ปีหลังจากการจากไปของสามีพอดีเลยแม่หญิงคนนี้นะครับก็เลยถูกโบยว่าเนี่ยเธอทำการดูดพลังงานของสามีอะไรระหว่างที่สามีเนี่ยมีชีวิตอยู่พอสามีตายหลอดพลังงานก็หมดไงเธอก็เลยได้ตายในสี่ปีหลังจากนั้นนอกจากนั้นมันก็ยังมีเรื่องของอาการแปลกๆที่เวลาเธอตายนะครับเธอจะไม่ได้ตายเหมือนคนธรรมดาแต่เขาเล่าว่ามันจะเป็นเหมือนกับการโดนผีอำอะไรบางอย่างนั่นก็เพราะว่ามีซาตานเข้ามาสิงในร่างเธอก่อนที่จะนำตัวเธอไปแน่ๆเลยก็มโนกันไปนะครับ ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ได้แท้แน่นอนนะครับว่าบัตเชบาเธอเนี่ยเป็นแม่มดจริงๆหรือเปล่าแล้วไอ้สุสานของเธอก็มีให้ไปเยี่ยมชมกันได้ในทุกวันนี้นะครับแต่บ้างก็ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ผีที่มาหลอกบ้านนี้เนี่ยมันไม่ใช่ผีของแม่บัตหรอกครับแต่จะเป็นผีของหญิงอีกผู้หนึ่งครับที่มีชื่อว่าจอห์นอาร์โนซึ่งเล่ากันว่าเธอเนี่ยเคยฆ่าตัวตายในโรงงานของที่ดินผืนนี้มาก่อนครับแต่ถ้าว่าข่าวลือนี้ก็ต้องถูกปัดตกไปนะครับเนื่องจากเขามีคนไปหาหลักฐานมาได้ว่าแม่นางจอห์นอาร์โนที่ว่านี้เนี่ยเธอไม่ได้ตายที่บ้านไร่แห่งนี้ครับแต่ว่าตายในบ้านของตัวเองแล้วบ้านของเธอก็อยู่ไปไกลนู้นหลายโยชน์ส่วนเวลาที่บอกว่าเธอตายเนี่ยมันก็ไม่ตรงกันอีกดังนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของแม่นางอาโนนี่ถูกปัดทิ้งไปครับ เอาเป็นว่าถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง The Conjuring นะครับก็จะเห็นว่ามันจะจบลงด้วยการมีสองสามีภรรยานักล่าผีฮะมันไล่ผีออกไปแล้วบ้านก็จบอย่างงามใช่ไหมแต่ทว่าความจริงในเรื่องนะครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยคือหมอผีสองคนนี้เนี่ยมันมีจริงครับแต่กลับเป็นหมอผีเนี่ยแหละที่ถูกไล่ออกไปเอง เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าพอไอ้เพื่อนบ้านต่างๆของตระกูลแพรอนนะครับเขาได้มาเห็นครอบครัวนี้ต้องเผชิญกับผีอยู่นานๆใช่ไหม เพื่อนก็เลยอยากจะช่วยฮะก็เลยไปติดต่อสองหมอผีชื่อดังผู้นี้มามาทำการแบบไล่ผีดูคดีผีอะไรแบบนี้มาหน่อยที่พอเข้ามาปุ๊บนะครับก็ว่ากันว่าหมอผีเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นเลยนำซ้ำกลับช่วยให้เรื่องมันป่วงขึ้นมาอีกครับคือมันจะมีเรื่องเล่าว่าหมอผีสองคนนี้นะครับเขานำคุณแม่เนี่ยจะไปติดต่อกับผีอะไรแบบนี้ แต่พอแทนที่จะช่วยแบบนี้นะครับคุณแม่กลับโดนผีอำขึ้นเองครับคืออยู่ๆคุณแม่ก็พูดภาษาอะไรแปลกๆแล้วก็โดนจับร่างกายให้ลอยขึ้นแบบไม่มีใครมายกนะครับแล้วก็เหวี่ยงไปทั่วรอบห้องจนกระทั่งคุณลูกและคุณสามีที่เห็นอยู่ตรงนั้นเนี่ยถึงกับตกใจเลยครับบอกหมอผีหมอผีไม่ต้องมาบ้านนี้แล้วประตูตัวไหนออกไปทางนั้นเลย แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะซะงั้นไป และครอบครัวแพรอนนี่นะครับก็ได้ทนอยู่กับบ้านผีหลังเนี่ยต่อไปอีกยาวนานเลยครับ ซึ่งถามว่าจะทนอยู่ต่อไปเพื่อบ้านนี้มีผีทำไมไม่ขายแล้วออกไปล่ะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเพราะเรื่องของเงินไงล่ะฮะที่เป็นสาเหตุ เพราะอย่างที่บอกในตอนแรกเลยนะครับ ในตอนที่ครอบครัวเขาได้ตระเวนหาบ้านนี้เนี่ยเขาก็ได้มาซื้อบ้านหลังนี้ เพราะว่ามันราคาถูกและใหญ่ฮะ นั่นก็หมายความว่าเขาก็เป็นตระกูลที่ไม่ค่อยจะมีตังอะไรเยอะแยะนักหรอก จะเก็บกระเป๋าย้ายบ้านทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องใหม่ๆ จะแบบว่าเอาตังไปซื้อข้าวผัดกะเพรากินแบบนี้ใช่ไหมพวกเขานะครับก็เลยต้องทนอยู่กับบ้านผีสิงหลังนี้ต่อไปจนกระทั่งถึงยุคปี แปดสิบ ปลายๆฮะที่พวกเขาก็โชคดีมากที่มีคนน่ะมาซื้อบ้านหลังนี้ต่อไป แต่ถ้าว่าคนที่ซื้อบ้านหลังนี้ต่อไปนะครับกลับไม่ได้เจอผีสางอะไรแบบที่ครอบครัวแพรอนนี้ได้เจอเลยซะงั้นไปถ้าว่าคนที่มาซื้อบ้านหลังนี้ต่อไปกลับต้องมาเจอเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอย่างอื่นแทน นั่นก็คือการหลอกหลอนของแฟนๆหนังผีต่างๆครับ คือหลังจากที่ไอ้ข่าวบ้านผีเนี่ยมันได้ดังไปใช่ไหมมันก็มีคนเอาไปทำเป็นหนังผีที่ชื่อว่า The Conjuring ในปี สองพันสิบสามเนี่ยแหละครับ ที่พอสร้างเสร็จปุ๊บคนก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยว่าโอ้บ้านหลังนี้มันมีอยู่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเข้าไปดูสักครั้งหนึ่งจนกระทั่งมีพวกแฟนๆที่นิสัยไม่ดีบางส่วนนะครับ ไม่ได้แค่ผ่านไปดูอย่างเดียวครับเขาปีนเข้าไปในบ้านเลยครับ เรื่องป่วงที่ทำให้เจ้าของบ้านนี้เนี่ยต้องออกมาฟ้องร้องหนังเรื่องนี้ ที่มันทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านเขาลำบากเข้าไปอีกนะครับ จนในที่สุดในปี สองพันสิบเก้า นี้เนี่ยเขาก็ต้องขายบ้านหลังนี้อีกรอบหนึ่งและทีนี้ครอบครัวที่มาอยู่ใหม่ครอบครัวต่อมานะครับ ครอบครัวนี้เนี่ยก็ว่ากันว่าเขาได้เจอผีแล้วแต่ว่ามันจะเป็นการเจอแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะครับคือตอนแรกเนี่ยที่เขาจะเข้าไปที่บ้านเขาก็จะไม่ตรงเข้าไปนอนที่ห้องนอนหลักเลยครับ แต่ว่าจะเลือกมุมเล็กๆของบ้านหลังนี้เนี่ยนอนเป็นระยะเวลาประมาณ สี่ เดือนครับ เพราะเขาถือว่ามันเป็นการแบบให้เกียรติผีค่อยๆทำการรู้จักอะไรอย่างนี้นะก่อนการเข้าบ้านครับ และเขาก็ว่ากันว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เจอผีอะไรแต่จะไม่ได้แบบเจอร้ายแรงแบบที่ครอบครัวแพรอนเขาเจอนะครับ จะเป็นการเจอแบบของขยับอะไรกุ๊กกิ๊กกันไปก็ไม่รู้ว่าทำไมผีมันถึงโหดน้อยลง แต่เอาเป็นว่าถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย